พี่น้อง ก็เลยอ่า อ่ามื้อนี้ก็ทางน้องธงก็ได้เข้ามาหาทางอ่าป้าบนเพิ่นอีกครั้งหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้เพิ่นก็ทางป่ายังบ่ทันเมื่อพ่อแม่พี่น้อง โอ้เพิ่นกำลังอ่า ทาง ไม้อันนี้จนแล้วเนาะหลังจากที่ชื่อ
อ่าสบายดีสบายดี
อ่าสบายดี
อ่า
โอ้หลังจากที่อ่าได้ลิ้นก็ขยันขันแข็งขนาดทางป้าลุง
โดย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 
โอ้ป้าโต
ดีใจสาวของแฟนนี่แหละ
โอ้โดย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 โอ้ ตอนนี้ก็ทางใกล้สิแล้วเบิดแล้วเนาะจังหน่อยก็สิได้เมื่ออะไรนี่ก็ได้
แฟนมันก็ งามตาเลย้
โอ โดย ทางดินของป้านางเพิ่นพร้อมนี่ แปลนพร้อมกันเลยมื้อนี้เนาะ
แฟนมันก็คอยเห็นกันดีเลยแฟนครับ
โอ้ อีก สองสามมื้อก็สิได้อ้อมหัวอ้อมหยังแล้วเนาะทางป้า
แม่นแม่น หายังมาใส่
โดย อะ ปลูกผักปลูกหญ้าบ่รู้ว่าจังได
มาแล้ว
อ้อมหัวแล้วนะ
มันหัวแล้วแล้วปลูกยังอ่ะ
แล้วอ่ะยังคนละกระบอกงัวได้น้องธง
หาหมูหุงมาแล้วมาปลูกไว้
เอออ้อมหัวถ้าว่าบ่อ้อมหัวก็พอดีเลยงัวเข้า
ไม่ได้แล้วก็บ่มีหัวเนาะปลูกยังไม่ได้แล้ว หัวแล้วแล้วจะหาเครื่องปลูกมาใส่
ได้ถามพระเจ้าเพิ่นพระเจ้าดินเพิ่นอยู่ว่าอ่าความกว้างความยาวมันเท่าใดเลย
ถามแล้วเพิ่นว่า ทางทางนี้หันเช้าสอง
สองมาทางนี้
ทางนี้ก็สิบเจ็ดตัวนี้หันเช้าหา
โอ้ ฝั่งนี้เนาะเสาหาเนาะฝั่งฝั่งปะนางเนาะ และอันนี้เท่าใดเสาสอง
เช้าสอง
โอ้ก็กว้างอยู่
อันนี้ก็สิบเจ็ดทำทางนี้
โอ้โดยโดยโดยถือว่าอ่าดินป้ามันก็ได้กว้างพอสมควรเนาะ โดย เอาทางไปก่อนปะ ทางไปก่อนจากอ่า จากเล็กจากน้อยก็เมื่อแล้วเพราะว่าอ่ามันใกล้ค่ำแล้วตอนนี้ก็ได้ โอ้ อ่ะโอเคเนาะตอนนี้ก็ทางป่ามันก็กำลังทางเนาะโดยพ่อแม่พี่น้องก็ ทางลุงทุ่งก็ดีใจน้ำป่าเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ หลังจากที่อ่าได้ซื้อดินมาแล้วก็ป่าเพิ่นก็ขยัน ตอนนี้ก็เพิ่นก็ยังอ่าดีใจอยู่เนาะยังทางป่ายังบ่อยากเมื่ออยู่นี่นะ โอ้ อ๋อโต
แล้วนะข่อยสิ
อ๋อโอเคเนาะทางอ่าเอ้ยดวงเพิ่นก็มายินดีกับอ่าป้าบนเพิ่นก็ มาทางซอยเพิ่นก็ถ่ายคลิปพร้อมนี่ก็ได้เนาะอ่าสบายดีอ่าแม่ เอฟ ซี ก่อนแม่
สบายดี
สวัสดี
โอ้ทางไอ้ดวงเพิ่นกันเนาะดีใจ
ทางป่ารอบค่ำมื้อนี่ค่ำมืดแล้ว
เอา ทางป่ารอบค่ำมื้อนี้เนาะ
เอ๊ะสิแปนเลย
พูนป้าโตอันนี้ระวังเด้อระวังขาตัวเอง
แห้งแห้ง
เอาแห้งหลายระวังขาตัวเองเด้อระวังระวังอันนั้นบ่แม่นผ้าได้เสียมนะฮะ มันบ่แม่นผ้าได้สิไปพันมันนะนะ
อ้าวคือผ้าบ่เข้านี่
ไอ้เกษา
อ่ามันก็ได้เด้ตีลงมือนี่โอ้ยเรื่องสบายดีเนาะ
เอามัน มันล่มซื่อๆอ่าสบายดีสบายดี
โอ้ยสบายดี หน่อย
มันบ่แม่นผ้ามันก็ล่มซื่อๆอันนั้นนะผู้ทั้งอ่าเอ้ยล่ะมันก็สบายดีเอ้ยล่ะ
สบายดี
ว้านี่ก็
มีน้ำใจได้
ลูกบ้านเขามาใหม่อีกก็เลยมาต้อนรับ
บอกแล้วเฮาเฮา เฮามาต้อนรับลูกบ้านเด้
ลูกบ้านมาใหม่สองลูกบ้านเนาะ
เขาเป็นห้องหัวหน้าพ่อบ้านเด้
<laughs> ห้องหัวหน้าพ่อบ้านโอ้
คอยเป็นรองหน่วยบ่โอ้ย
บ่แม่นร้องแล้วอันเมียพ่อบ้าน
เมียพ่อบ้านบ่น่ะเออพ่อบ้านบ่เปลี่ยนพ่อบ้านแล้วบ่แต่ง
เนี่ยบ้าน
เปลี่ยนแล้ว
ตั้งมาแล้วบ่ บ่อันนี้ คือเป็นจัดงานเลี้ยงนี่
โอ้ยคนเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนหัวหน้าแล้ว
บรรยากาศสดชื่นเนาะ
หมุดอยู่ยาย
เพิ่นเป็นลูกบ้านน้องธงเดียวนี่น่ะเปลี่ยนพ่อบ้าน
อนามัยทาง ด้วยความดีมกดีใจ
พากันมา ยินดีกับป้านางกับมาเออป้าวนเนาะบ่แม่นป้านางบ่ผิด <laughs> พูนป้านางอยู่พูนมานะแม่ป้านางมาซอยนี่นะ
เฮาก็ฮักก็มาซอยเพราะว่าเมื่อกี้นี่เฮาก็
เมื่อยแล้ววะ เจ้าของยังบ่แล้ววะโอเคโอเคบ่เป็นหยังอ่ะสบายดีกล้องก่อนตีอยู่ใกล้ๆหนึ่งสิได้ยินบ่มาใกล้ๆแน่ มาใกล้ๆพี่ป้านาง
มันยังเอกอันนี้
โอ้ทางมันมากินรถงัวกันเห็นบ่
โอ้ทั้งอ่า นักหลบก็มาพ่อมันนี่ปุ้ย
มันมาอะไรไม่ซอยดิ
มาอนามัยซอย ลุงแหล่
ก็อย่านั่งหลายแท้
อ๋อสบายดีป่ะนาง
สบายดี
บ่ทางทางทางไหนยังบ่แล้วบ่
มาแล้วแล้วอย่าหยุบหลายสบายด
อ๋อตัว
ีอะไรนะ
ดีปะนาง
โอ้ มายินดีนำป้าเลยแม่บาทนี่มันดี
ยินยินดีแล้ว
ยินดีแล้วว่าซั่น
เออป้าป้ามาอยู่ยังป้ายังได้มาอยู่ใกล้กันอยู่คิดว่าป้าสิบ่ได้มาอยู่ใกล้
<laughs> อ่า แบบว่าแบบมีบุญวาสนาต่อกันแบบใดแบบหนึ่งเนาะได้มาอยู่ใกล้กันแบบ
แม่น
พอดีเลย
แต่ว่าอยากได้ดินสองเอ้ยน้องกับเจ้าของดินจัดให้มาอยู่ใกล้กันพอดี
อ๋อแบบแบบเพิ่นฮู้ล่วงหน้าไปแล้วนะแบบง่ายๆเนาะ
โดย
โอ้ผู้
มันบ่เคยหัดชื่อเลข
อันนี้ก็
ชื่อเลขเขาบ่เป็นเขาผู้จัง
ทางจนสิแล้วเลยนี่นะ
พากันว่าเรื่องเลขว่านี่ว่าซื้อเลขบ่ซื้อเลข
อ๋อตัว
เพิ่นว่าเพิ่นสิเลี้ยงน้ำกาแฟถ่าถึกเลขกันมา
เป็นได้ได้ป้านางเมื่อยแล้วบ่นี่นะ ถมฐานแล้วแหละคือว่าเอ่อเช้านี้
ทมแล้วบ่ทันบ่ทันได้จูด
ตาผด ยังไม่ได้จุดแล้วเลย
ทมแล้วแล้ว
ก็เลยมาช่วงแรงมาเชียร์ยานี่
แล้วก็ แม่น
โอ้
แบ่งเวลามา
บัดนี้ก็สิได้เมื่อเลยเนาะค่ำมืดแล้วบัดนี้ก็
แบ่งเวลามา
เจ้าหน่อยก็สิได้เมื่อแล้วเนาะพากันรวมตัวกันเลยสิได้เมื่อเลย
ดินแหละ มามาเข้ากล้องเข้ากล้องมา
โอ้ ทางเอ้ยไม่น่าก็ ปิ่นไปปิ่นมาตั้งรถยังบ่ได้สบายดีกล้องแล้วบ่จังนี่นะ
มามา มาตั้งนี้
อ่า
สบายดี ได้ซอยกัน
ได้ไหม นี่เฮ็ดจังซี่เด้อข่อยเด้อ
เพิ่นบ้าน
มื้ออื่น
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปบ่โอเคโอเคเดี๋ยวสิถ่ายรูปให้
จังได๋ก็เตรียมพร้อมแล้วน้ำเย็น เต็กหนึ่งก็ยังบ่ใครได้
ต้องแซะเนาะ
บ่ได้ขอบใจเจ้าได้อหั่น
โอ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะก็
ขอบใจขอบใจนะ บ่ได้ได้
ขอบใจน้องธงเอาสิเห็นไหนสิอยู่หมดใดมันจึงหึง
เจ้าก็กอดนี่
อ่า
มันจึง
นี่
เอา
งาม
เจ้าก็กอด
ขอบใจเป็นนี้ก็ได้
ใจ
อ่ะโอเคเนาะตอนนี้ก็อ่าทาง
อย่าลืม
ป่ามันก็ใกล้สิเมื่อแล้วเนาะตอนนี้ก็เนาะ เพราะว่าอ่าทางป่าเรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้ก็ค่ำเลยป่ามันก็สิเมื่อหนึ่งเข่าแล้ววันนี้ อ่าโอเคเนาะป้า สิว่าจังไดเนาะเนาะป้า
ให้ ขอขอหมกขอบใจเด้อลูกหลานคือน้องธงก็ได้ให้มันให้ยืนให้อยู่ดีมีแหง
โดยโดย
ขอสุขภาพเข้มแข็งเหตุการณ์งานอะไรก็ขอให้ราบรื่นแต่นี้ต่อไป
อันนี้ก็ มันหมุนมันเลย
ให้สาให้ดงให้ดังและความห่างความมีความร่ำความรวยให้มีสื่อมีเสียงตลอดไปเด้อธงเด้อเจ้าก็เป็น
โดยโดย โดย
เป็นสะพานบุญให้ป้าก็ได้ ให้ดงให้ดังให้มีสื่อมีเสียงต่อไปอีกสาธุ
โดยโดยโดยก็ขอบใจทางป้าเนาะที่
โอ้ย
ให้อวยพรให้
พร
โดย โอเคบาดนี้เนาะก็ ทางลุงทงก็สิ สิสิใกล้สิได้จบคลิปแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คลิปที่สองนี่ก็ คลิปก็บ่ค่อยยาวเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าอ่ามันใกล้ค่ำแล้วตอนนี้ก็ผู้ทั้ง เอ้ยเกษาพี่จังเหมือนกันอยากเมื่อหนึ่งเขาหนึ่งน้ำเลยเนาะ ผู้ อ๋อโต
นี่ก็เลิกงานเลยได้ไง
ผู้ ป้าทางน้องลาตีมันก็ มายินดีกับป้าป้าบนพ่อบ่นี่นะยินดีกับป้าบนป้านางพ่อบ่น้องลาตีสบายด
โดยีสบายดี
เป็นอะไรมายินดีกับอ่าป้าบนป้านางเพิ่นพ่อบ่
แม่นมายินดีกับป้าเพิ่น
โอ้ บ่ธรรมดาได้น้องลาตีเพิ่นนี่เนาะ
และ
มา
ป่ามากับมาน้ำละตีนี่
โอ้
มานำกันสองคน
มานำกันบ่มาเสียเนี่ยอันนี้นะ
แม่น โดยกำลังตัดคลิปตอนนี้
โอ้ตอนนี้ก็ทางแล้วเราบ่ป้านาง
ทางแล้วแล้วให้ยังแต่หญ้าน้อย
แม่นบ่มันแล้วมันยังหญ้านี่ได้นี่
เอาไว้หันก้อนมื้อแรกอะ มันยังคอย
สิเมื่อจุดทานบ่บาดนี้
แม่น
โอ้ พอดีอ่าดินน่ะก็พอดีอ่าใกล้ๆกับอ่าเฮือน ทั้งเอ้ยเกษาเพิ่นแล้วก็ทั้งเอ้ยตุ๊กแล้วก็เอ้ยลาเนาะหลังเฮือนเลยแหละทางหลังเฮือน ตอนนี้ก็อ่า หมู่บ้านสายบุญก็ มีลูกบ้านเข้ามาเพิ่มแล้วบาดนี้
เด้ทางอะไรก็กว้างเลย
โอ้ ว้าทางแล้วก็กว้างเติบเนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้ ลักพุ่นก็ลักขาวตัวไหนอีกเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยโอ้ยรถ โอ้ทางรถเวลาเพิ่นเนาะตอนนี้ก็พากันสิเมื่อแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ว่าเมื่อกันเด้อ
ว้าต้อง
เด้อสบายดี
อ่าสบายดีสบายดี โอ้สิเมื่อกันแล้ว
มือเจอกันไหม
โอ้ทางอ่า เดี๋ยวทางน้องทงกันสิอ่า โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ทางอ่า ป้าลุงเพิ่นก็เมื่อแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องทางน้องทงก็สิอ่า ได้ย่างอ่าไปทางเฮือนก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าทางน้องทงสิเอาอ่าใบตอดิน เมื่อไว้อยู่ในเฮือนเนาะตอนนี้ก็อ่า ผากไว้นำเอื้อยมีนาเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นผากให้เพิ่นไปซื้อเกาะมาใส่พ่อแม่พี่น้องทางน้องทงก็อ่าย่างเอาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางเอื้อยมีนาเพิ่นก็ขี่รถทางหลังเนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้ ขี่รถตามหลังมาทางน้องธงก็อ่า ย่างเลาะรอบๆแถวอ่า หมู่บ้านสายบุญเนาะตอนนี้ก็คู่คนเพิ่นก็เริ่มเข้ามาหลายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางน้องธงก็อ่าได้ ชื่อที่ดินให้ทางป้าเพิ่นไปที่เรียบร้อยเนาะอันนี้ก็ ทางน้องธงเปิดคลิปที่สองเนาะคลิป ตอนแรกที่อ่าซื้อดินให้ทางป้าเพิ่นก็ ยังบ่ทันละลงเด้อพ่อแม่พี่น้องก็ รออีกจักแป๊บหนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าสิลงค่ำเพราะว่ามันแบบว่าทางอ่าผู้เจ้าดินเพิ่นน่ะ หากระเลิกเวียกมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็หลายคู่หลายคนมายินดีกับอ่าป้า มายินดีกับป้าบนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็อ่า ทางดินอ่า หลายคู่หลายคนเพิ่นอ่า เข้ามา เพิ่นกำลังสิอ่า มาเฮ็ดดินมาเฮ็ดเฮือนพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นมาเฮ็ดดินว่าผิดว่าพลาดเนาะก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง อ๋อ ตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วทางน้องธงก็ สิไปทางเตาถ่านก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าน้องธง อันนั้น ปารถไว้อยู่พุ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ปารถไว้อยู่อ่าเตาถ่านขี่รถน้ำเอ้ยไม่น่ามา ตอนนี้ก็สิอ่าเอาใบเตาดินไว้ อยู่ในเฮือนก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิอ่าถ่าย ทางใบเตาดินทั้ง ที่อ่าใบเตาดินตัวนี้แหละเนาะดินที่น้องธงอยู่นี่แหละพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยสิอ่าถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งจักเล็กจักน้อยตอนนี้ก็ใกล้สิค่ำแล้วพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็สิเข้าเฮือนก่อนเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ สิเอาใบเตาดินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ นี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องใบเตาดินที่น้องธงอยู่ตัวนี้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็เพิ่นโอนซื้อใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง ก็ บ่เห็นคักปานใดติยันเพิ่นลอกเลียนแบบบ่ <laughs> โอเคบัดนี้เนาะเดี๋ยวอ่าสิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวอ่าไปพ้อกันอีกอ่าคลิปหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวอ่าทางน้องธงก็สิได้ไปแล้วเนาะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง โอเคพ่อแม่พี่น้องทางน้องธงก็อ่า สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะกับฝากพ่อแม่พี่น้องเบิ่งคลิปของน้องธงตั้งแต่ต้นจนจบจุบความโฆษณา ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กด Subscribe กด แชร์ ในเด้อพ่อแม่พี่น้อง กดอ่ากระดิ่งแจ้งเตือนมาคลิปใหม่ๆของน้องธงเนาะพ่อแม่พี่น้องทางน้องธง ว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะ ตอนนี้ทางน้องธงก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนสบายดี